ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมหนึ่งเข้ามาให้เรา นั่นก็คือกิจกรรม rate up รูนดาบคมแฝกนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำการดองตั๋วไว้ถึง 70 ใบนะครับ วันนี้กะจะมาเอารูนคมแฝกเลเวล1ให้มันได้นะ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตทีมกันหน่อยนะครับ อัปเดตเลเวลอันดับพลังก่อนนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ไม่ค่อยได้อัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับเลเวลของเราตอนนี้ก็คือเลเวล 85 นะครับ ก็จะ 86 แล้วนะ พลังอยู่ที่6,200,000นะครับ อันดับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันดับของผมตอนนี้จะอยู่ที่ 32 นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับถ้าเราได้รูนดาบคมแฝกก็น่าจะพลังขึ้นไปกว่านี้อยู่นะครับ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ มีเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย เหตุการณ์แรกของวันนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วก็ทราบแล้วนะครับว่า GM น่าจะง่วงนอนหรือว่าทำงานหนักไม่รู้นะครับ เอาอัศวินจักรกล SSR บวกนะครับ เข้ามาในตู้ตัวแดงนั่นเองนะครับ โอ้โห ก็มาดูข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลมันก็เขียนว่าอัศวินจักรกล SSR บวก หรือว่าสุ่มไปจะได้ฮีโร่แบบนี้เลย หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ใช้ลูกแก้ว ไม่ได้ใช้หินพัฒนาเลยเหรอนะครับ อันนี้เขาก็ถกเถียงกันอยู่นะครับ เราก็ไม่ได้ถกเถียงกับเขาเพราะว่าถั่วดำมีแค่ 4 ใบเองนะครับ <laughs> ก็เอาเหลืออีก 6 วันเดี๋ยวเราเก็บมาสุ่มนะครับ ว่าจะได้อัศวินจักรกล SSR บวกหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาก็ถกเถียงกันอยู่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนั่นก็คือนะท้าสู้ราชาโคตรยากเลยใครผ่านบ้างนะครับ ผมไม่ผ่านด่านที่ 1 เลย อันนี้ผมจัดตัวละครเล่นมาประมาณ 2 ชั่วโมง ผมก็ไม่ผ่านนะครับ สลับโยกโบลอสทีโยกคิงทีนะครับ แต่ว่าจากที่ผมเล่นมาเป็น 10 กว่ารอบนะครับ ผมรู้สึกว่า Mosquito Girl ตัวนี้นะครับ มันแพ้ทางคิงนะครับ แต่ว่าคิงเรายังแรงไม่พอ ถ้าผมเอาคิงมาใส่ทีมที่ 1 นี่ มันก็จะแบกทีมที่ 1 ได้ ส่วนเอาโบลอสยืนตัวเดียวแบกไม่ไหวนะครับ ทีมที่ 2 ก็คือแบกทีมไม่ไหวเลยโบลอสก็คือตีไม่เข้าเลยนะครับ ผมทำให้ผมไม่ผ่านนั่นเอง ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับสำหรับท้าสู้ราชาด่านที่ 1 นะครับ ก็คือไม่ผ่านเลย แล้วก็เราก็จะไม่ได้เศษไอ้นี่นะครับ ไม่ได้เศษชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงนะครับ ก็เหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับ 3 เศษเอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้ผ่านก่อนผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดู แต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้นะครับทีมของเราก็จะมีรูนอยู่ 2 รูน นั่นก็คือรูนอมตะกับรูนคมดาบทะลวงนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 รูนที่ผมยังมีอยู่นะครับ นอกนั้นก็คือขาดหมดเลย ก็ของผมนะครับรูนเกาะอมตะ ผมก็อัพขึ้นเป็นเลเวล2ได้แล้วนะครับ เลเวล2ของมันนะครับ ก็จะมอบความทนทานให้แก่เพื่อนร่วมทีมในแถวแนวหน้านั่นเองนะครับ 20% ของค่า HP สูงสุด อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเราได้คมแฝกมานั่นเอง เราก็จะเพิ่มพลังโจมตีเป็น 5% เลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ 70 ใบ มาดูกันว่าเราจะได้รูนคมแฝกเลเวล1หรือเปล่า หรือว่าดวงดีอาจจะได้เลเวล2เลยนะ มา Let's go นะครับ เปิด 10 ใบแรกไปก่อนนะ แล้วก็ได้รูนคมแฝกเป็นสีม่วงนะครับ ฝั่งปีศาจแล้วก็ฝั่งฮีโร่นะ ได้มา 2 ชิ้นเลย กดต่อเลยละกันนะครับ สีทอง20 ใบสีทองไม่ออกว่ะ ทำไมมันหมดเร็วจังวะ โอ้โห มี 70 ใบกดไป 2 โล เหลือ 50 นะครับ ไปต่อนะครับ ได้แค่ 7 โล โอ้โห ไม่ได้เลยหรือเปล่าเนี่ย โอเค มาต่อเลย สีทองต้องออกมาแล้ว 1 ชิ้นนะครับ รูนคมแฝกทั่วไปนะครับ ออกมาแล้ว 1 ชิ้น โอเค เหลืออีก 30 ใบนะครับ หวังว่าจะได้เลเวล 1 นะ มา ต่อกันเลยทุกคน กดไป 10 ใบออกหรือเปล่า ทีนี้เงียบกริบเลยนะครับ ออกสีทองมาแล้วเงียบกริบเลยอีก 20 ใบ ขอให้ออกอีก 1 ชิ้นละกัน มาแล้วครับ รูนคมแฝก ทั่วไปอีกแล้ว โอ้โห ทำไมมันทั่วไป 2 ชิ้นวะ โอ้โห รูนสุดท้ายมาดูนะครับ เราก็กดไปเลยละกัน แล้วก็ ไม่ออกว่ะ ไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห ขาดชิ้นเดียวนะครับ ขาด คมแฝกสารพัดนะครับ เราได้ทั่วไป 2 ชิ้นเลย โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ยังเหลือเวลาอีก 3 วัน เดี๋ยวผมต้องมาจัดให้ทุกคนดูให้ได้นะครับ อันนี้รูนคมแฝก เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพรูนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ไปแอบไปฟาร์มอีก 10 ใบนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าอีก 10 ใบนะครับ ขอให้ได้ที่เถอะ มา let's go โอ้โห มาแล้วครับ ได้ 2 ชิ้นเลยถือว่าดวงดีจะจัดนะครับ แล้วก็รับไปเลยแล้วกัน โอเค เราก็จะได้เปิดรูนคมแฝกเลเวล 1 นะครับ เปิดไปเลย อัพเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเพิ่มมาถึง 5% เลยทีเดียว โอเค เพิ่มมา 3,000 เพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า damage เราก็จะน่าจะเยอะขึ้นอยู่นะครับ น่าจะโหดขึ้นอยู่ มาดูกันว่าผมจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็อัพแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พลังเพิ่มมาเป็น 6,300,000 นะครับ อันดับเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โห อยู่ที่ 28 เลยนะ เราขออัพเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะครับ เรามีของทองอีก 2 ชิ้นที่เราจะเปิดนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ขอให้เป็นความเร็วโจมตีนะครับ ความเร็วโจมตีให้โซนิกนะฮะ น่าจะเป็นรองเท้านะ มาได้รองเท้าหรือเปล่า ได้เป็นชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะขอเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วกัน โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ป้องกัน โคตรกากเลย <laughs> โอ้โห อย่างไก่เลยอย่างเกลือเลยนะครับมาอีกอันหนึ่งห้ามเกลือนะ เราได้ป้องกันบ่อยแล้วไม่ค่อยอยากได้แล้วป้องกันแล้วก็ HP โอ้โห แล้วก็ไม่ HP เปอร์เซ็นต์ให้เราด้วยนะโอ้โหนะครับก็ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับจากการสุ่มหาอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์แล้วกันนะครับอุปกรณ์ของผมก็คืออย่างเกลือเลยนะครับไม่มีของดีๆเลยมี1ชิ้นนะครับที่นับว่าดีจริงๆนะ1ชิ้น2ชิ้นนะครับ
あなたの意見が聞きたいな。
แล้วก็ 3 ชิ้น แล้วก็ของโซนิกก็คือ 4 5 6 นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นเซตเลือด
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
ก็น่าจะถือว่าดีอยู่นะครับก็มีประมาณ6ชิ้นนะครับ
聞かれなかったか。
แล้วก็มีอีก1ชิ้นที่มันเป็น critical นะครับก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ความเร็วโจมตีนะครับที่มันซ้ำกับของโซนิกนะครับก็มีแค่นี้นะครับนอกนั้นก็คือออฟอย่างไก่เลยอย่างเกลือเลยนะครับ
この俺にで
ไม่มีออฟสวยๆให้ผมเลยนะครับ ID นี้มีแต่ตัวละครนะครับตัวละครนี่โคตรดีเลยโคตรเยอะเลยนะครับตัวละครของผมปัญหาก็คือพวกอุปกรณ์นี่แหละนะครับของผมที่มันยังเกลือๆอยู่นะครับแต่ก็ต้องรอฟาร์มไปนะครับสำหรับอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะลองท้าสู้สัก1คนดูซิว่าเราจะ damage เพิ่มแรงแค่ไหนนะครับ เอาเป็นใกล้ๆเราแล้วกันนะครับ เอาเป็นลิ้นจี่หน้าหอไม่รู้จะสู้เขาไหวไหมนะเพราะว่าเขามีโซนิก5ดาวด้วยนะครับแล้วก็มีกาโร่มี นกฟินิกนะครับ SSR บวกตัวนี้ตัวชุบสุดโหดเลยนะครับมาดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ ก็กดท้าสู้ไปเลยเข้าเกมมา turn ที่1นะครับเราเปิดก่อนนะครับเพราะว่าเราเร็วกว่าเปิดก่อนด้วยโซนิกนะครับฝังสีเงาไปที่โบรอส UR ของเขานะครับแล้วก็ไล่โจมตีจากน้องงูเมลูซ่าจังหวะนี้ stun ไปที่ใคร stun ไปที่นกฟินิกแมนอย่างสวยเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันคีบได้นะครับแล้วก็มันชุบชีวิตเพื่อนได้ด้วยก็สวยเลย stun ไปที่นกฟินิกแมนนะ แล้วเขาก็ไล่โจมตีคืนกลับมานะครับแล้วก็โบรอสของเขาก็โจมตีคืนกลับมานะครับ600,000 damage ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าคิงเราก็บล็อกลูกไฟไปอีก1ทีนะครับ แล้วก็ โบรอส UR ของเราจะได้ทำการฉีดไปจังหวะนี้34ล้าน damage หายไป1ตัวแล้วก็ซอมบี้แมนก็นอนกองลงไปกับพื้นเลยนะฮะแล้วก็โซนิกของเขาสาว
終わりだ。
ฝังสีเงากลับคืนมานะครับไม่ได้มี
くたばれ。
damage เท่าไหร่นะครับกับกาโร่แต่ว่าลูกไฟของเขาหมดนะครับโบรอสไม่ได้ ulti นะครับโดนคิงเราบล็อกพลังงานไปนะจังหวะนี้เราก็มีโอกาสชนะอยู่นะจังหวะนี้นะครับแล้วเขาโอ้โหนี่แหละนะครับขนาดโดน stun นะครับแต่ว่าเขาก็ยังไล่ ulti คีบซูเปอร์อลอยดักชายเราออกจากทีมไปได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาเข้าสู่ turn ที่2คมดาบทะลวงของเรานะครับทำ damage ไป600,000แล้วก็ฝังสีเงาจากไล่ ulti จากโซนิกนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ ulti ไปก่อนของเราไล่ ulti จากน้องงูเมลูซ่า stun ไปที่ ซอมบี้แมนนะครับ จังหวะนี้ไล่ ulti เหมือนกันนะครับ แต่ว่า damage ของเรา 900,000 เลยทีเดียวนะครับ ไล่ ulti จากโบรอส เขาก็ไล่ ulti ขึ้นมาเหมือนกันสับไปที่น้องงูเมดูซ่า แต่เลือดเรายังเยอะอยู่นะ โบรอสของเราไล่ ulti ขึ้นมา โอ้โห1 ล้าน เริ่มจะแรงแล้วนะ ไล่ ulti เฉยๆแล้วเราก็บล็อกพลังงานไปนะครับ เหลืออยู่ 6 ลูก แต่ว่า 6 ลูกก็ยังเหลือถึงโบรอสอยู่นะ แล้วเขาก็โอ้โหชุบชีวิตกลับมาเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ตานี้ <laughs> turn ที่ 2 เรานะครับ ไม่ได้โบรอสไม่ได้ ulti ซะแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้โดนกาโล ulti มาก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยโบรอสของเขานะครับ ฉีดมาจังหวะนี้จะเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห 17 ล้านนะครับจริงเราเหลือเลือดอีกแค่คูณ 2 เอง จะไหวหรือเปล่านี่ทำไมเขา แรงจังวะโบรอสของเขา ใครจะอยู่ใครจะไปเขา มีเลือดอยู่คูณ 6 แต่ว่าตอนนี้เป็น turn ที่ 9 แล้ว แล้วก็ turn สุดท้าย turn ที่ 10 นะครับ เราจะชนะหรือเปล่า ฉีดมาจังหวะนี้ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยแรงเลยนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะทำอะไรกันได้นะครับ น่าจะจบ turn ที่ 10 เลยทีเดียว โอ้โห จังหวะนี้เขาฉีดขึ้นกลับมา 4 ล้านเลยนะ แต่ว่าเรายังมีเลือดเยอะอยู่นะครับซูเปอร์ดาร์กชายทุ่มไปจังหวะนี้แล้วก็จบ turn นะครับ โอ้โห เป็นเราที่แพ้นะครับ เพราะว่าเราเป็นฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ เปิดก่อน ปิดเขาไม่ลงนะครับ ก็แพ้ไป ยังขาด damage อีกเยอะนะครับ ทีมของเรา ก็รอตัว UR ตัว damage ตัวต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ